สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวเรือกินที่บ้านกัน นี่เลยก๋วยเตี๋ยวเรือกึ่งสำเร็จรูปเลอรส ทีเด็ดนะอยู่ที่สิ่งเหล่านี้แหละก็คือน้ำซอสเครื่องเทศพริกน้ำปรุง กะทิผงแล้วก็กระเทียมเจียวเดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปเลยตอนนี้น้ำเดือดละ เพิ่มเติมแอดเข้ามาหน่อยคือลูกชิ้น ใส่ไปอยากกินเท่าไหร่ใส่ไปเลย ปั๊บ เรียบร้อยแล้วนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือ อันนี้ผมเพิ่มเข้ามาก็คือใบโหระพากับถั่วงอกแต่ผมชอบกินแยกผมก็จะใส่เข้าไปทีนี้ เดี๋ยวเราลองชิมมันก่อน อืมหืมเหมือนยกก๋วยเตี๋ยวเรือมากินที่บ้านเลยนะครับนี่เหมือนเรือลอยผ่านเลยฟู ทีเด็ดอร่อยมากครับ